เราไม่ทิ้งกันเปิดเผยแล้วใครบ้างที่จะได้รับเงิน สองพัน บาท ในกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศ สวัสดีครับพบกับช่อง The New Post Channel นะครับเป็นข่าวสารเพื่อปากท้องชาวบ้าน หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับกรุณาช่วยกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารที่สำคัญของเราทุกวันนะครับ โครงการเราไม่ทิ้งกันครับเปิดเผยโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดประชาสัมพันธ์ โพสต์ข้อความและหลักเกณฑ์ให้เงินช่วยเหลือ คนละ สองพัน บาทนะครับมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ หลักเกณฑ์ที่จะจ่ายนะครับสำหรับช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม ครอบคลุมกลุ่มเด็กเล็กกลุ่มผู้หญิงกลุ่มผู้ป่วยผู้พิการผู้สูงอายุนะครับกลุ่มไร้ที่พึ่งกลุ่มชาวเขา โดยจะมีการประเมินนะครับจากนักสังคมสงเคราะห์นะครับที่ได้รับ การอนุมัติช่วยเหลือครับถึงจะได้รับการอนุมัติช่วยเหลือนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการรับความช่วยเหลือ สองพัน บาทนะครับสามารถแจ้งเรื่องเข้าไปได้นะครับที่อบต.นะครับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอบต.หรือกรมพัฒนาสังคมจังหวัด เพื่อให้ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบและอนุมัติเงินช่วยเหลือต่อไปนะครับ กรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ หรือพม.โดยพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับพมจ.พร้อมด้วยทีม One Home ครับ ทั่วประเทศลงพื้นที่เร่งด่วนนะครับช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายทั้งเด็กเยาวชนและสตรีผู้สูงอายุคนพิการคนไร้ที่พึ่งนะครับคนไร้บ้านและผู้ที่ด้อยโอกาสทั่วประเทศนะครับ รวมทั้งผู้ที่มีรายได้น้อยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับสามารถแจ้งข้อมูลเข้าไปได้นะครับที่เบอร์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับหรือตรวจสอบที่เว็บไซต์ ด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยวผมลง ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารที่สำคัญของเรานะครับขอบคุณครับ